ตอนนี้มาดามยืนอยู่ที่ถนนคนเดินควานใจเซี่ยงจือ หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ ซอยกว้าง ซอยแคบ เป็นถนนที่ขึ้นชื่อของเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนณที่แห่งนี้เป็นถนนที่มีบรรยากาศโรแมนติก ดูสิคะบ้านเรือนอาคารยังคงความเป็นเอกลักษณ์และมีเสน่ห์ด้วยเรื่องราววิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนเฉิงตูในสมัยโบราณ และผสมผสานกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว มีทั้งหมด 3 ซอยด้วยกัน คือซอยจ่าย ซอยจิ้ง ซอยควาน แต่ละซอยมีความยาวโดยประมาณ 400 เมตร มีทั้งซอยกว้างและซอยแคบตามชื่อถนน ซึ่งก่อนจะมาเป็นถนนคนเดินหรือตลาดโบราณเดิม ที่เป็นถนนสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ชิง และเป็นบ้านพักของเหล่านายทหารเมื่อ 300 กว่าปีก่อน ซอยกว้างในสมัยก่อนใช้เป็นที่อยู่ของผู้ที่มีฐานะทางการเงิน ซอยจะกว้างหน่อยเพราะใช้รถม้าในการเดินทาง ส่วนซอยแคบคือซอยที่อยู่ของชนชั้นกลาง ที่ใช้เท้าในการสัญจรไปมา ปัจจุบันได้ถูกพัฒนาให้เป็นถนนคนเดินเป็นย่านร้านค้า มีขายของกินของที่ระลึก ร้านกาแฟคาเฟ่เก๋ๆ มีโรงละครพิพิธภัณฑ์มีร้านสตาร์บัคที่ได้รับการโหวตว่าสวยเป็นอันดับต้นๆของถนนคนเดินแห่งนี้ ถนนคนเดินแห่งนี้เปิดให้เที่ยวชมตลาดกลางคืนด้วย ที่นี่ถ่ายรูปได้ทั้งวันเลยค่ะ